เราจะมาการทดสอบนะครับการติดตั้งกล้องถอยนะครับใน Mazda Skyactiv นะครับ เราเริ่มเลยนะครับสตาร์ทเครื่องครับ นะครับพอเราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับหน้าจอขึ้นแล้วนะครับ เรือนไมล์ขึ้นแล้วนะครับ ลักษณะของไมล์จะเป็นอย่างนี้นะครับ Skyactiv จะเห็นตัวเลขไมล์นะครับ หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับเราเริ่มใส่เกียร์ถอยนะครับ เข้าเกียร์ถอยปั๊บนะครับดูหน้าจอจะเปลี่ยนไป นะครับ เราจะเห็นว่าหน้าจอจะเป็นกล้องถอยนะครับ นี่แหละครับผม การติดตั้งกล้องถอยนะครับใน Mazda Skyactiv นะครับเดี๋ยวเราดูตำแหน่งการติดตั้งกล้องด้านหลังครับ นะครับตำแหน่งของกล้องที่ติดตั้งอยู่ด้านนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับจะเห็นนะฮะ อยู่ตรงนี้เลยครับ นี่กินตังวัดจำไป